ตรงนี้พิกัดแยกซอย 12 นะครับ ถนนสระบุรี-หล่มสัก ทางหลวงหมายเลข 21 นะครับ ตรงแยกตรงนี้มันจะเป็นหนึ่งในแยกไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับ เป็นสี่แยกใหญ่ถนนหลวง แต่ว่าตรงฝั่งนี้2เลนนะครับ ฝั่งละ2เลน ตรงนี้มันจะเลี้ยวขวาได้เลย เลี้ยวขวาจากพิกัดตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวาไปสระบุรีนะครับ อยู่เลนเนี้ยมันจะพุ่งตรงไม่ได้นะครับ เวลาคุณจะไปตรงนี้คุณจะต้องเบี่ยงซ้ายนิดนึง ฝั่งน้องก็2เลนเหมือนกันนะครับ แต่ณจุดนี้คุณจะวิ่งตรงไม่ได้ คุณจะต้องเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นจะชนเกาะกลางตรงเนี้ย ตรงที่ผมถ่ายตรงอยู่เนี้ย จะชนเลยนะครับ ต้องเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายพูดผิดตลอด ต้องเบี่ยงซ้ายนิดนึงทั้ง2เลนนะครับ ถ้าคุณจะไปตรง แต่เลี้ยวขวาไปสระบุรีจะง่าย นะครับ มาแถวนี้ต้องระวังนิดนึง จังหวะเบี่ยงซ้ายอาจจะต้องดูกระจกมองหลังด้านซ้ายมือหน่อยนะครับ ไม่งั้นชนกัน